ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์กำลังขยายทีมนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและครอบคลุมในการรองรับบริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกันกับเราตอนนี้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นทีมงานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และทีมช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราและเดินไปด้วยกันกับเราสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ใครที่กำลังตามหารถ ECO CAR ราคาถูกประหยัดนะครับผมแล้วก็สภาพใหม่และที่สำคัญใครที่กำลังมองหา Toyota Yaris คันข้างหลังของผมนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ฟิลนำเสนอกับ Toyota Yaris นะครับเครื่องยนต์ 1.2 นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นปี 2019 เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้มาดูกันดีกว่าว่าสวยเดิมสภาพดีมากน้อยแค่ไหนกับคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2019 นะครับผมไม่น้อยนะฮะคุณผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ยใครที่ชอบรถสีดำนะครับรถสีดำเนี่ยเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความดูแบบเข้มๆนะครับผมสำหรับคันนี้ใครที่ชอบคันสีดำคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตามเบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ099 202 9994 พร้อมกับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับสภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับด้านนอกของตัวรถนะครับปกติแล้วเนี่ยคันสีดำเนี่ยมันจะมองเห็นในส่วนของรอยสะเก็ดหินค่อนข้างชัดแต่คันนี้แทบไม่มีนะครับผมด้านนอกของตัวรถนะแล้วก็มาดูด้านหลังของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับนี่นะครับภายในของตัวรถนะนี่คือพวกน็อตพวกอะไรนะครับเดิมๆนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลย นี่คือด้านนอกของตัวรถนะครับทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับในราคาพิเศษเลย 419,000 บาทนะครับสภาพภายในสวยมากเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับสำหรับคันนี้นี่คือภายในเป็นเบาะผ้านะครับคุณผู้ชมครับลวดลายก็ถือว่าสวยนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับดูร่องรอยได้เลยนะครับว่าร่องรอยการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยเยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้ด้านในของตัวรถเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นดูด้านในกันก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องดูเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไมล์ 74,902 กิโลเมตรนะครับไมล์ 74,000 นะสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับกับ Toyota Yaris นะครับเครื่องยนต์ 1.2 เกียร์ออโต้นะครับขับง่ายขับสะดวกขับสบาย แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับระบบความบันเทิงมีอะไรบ้างเอ่ยมีในส่วนของ ช่องใส่ CD นะครับผมวิทยุนะครับ FM AM นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ AUX USB นะครับส่วนตัว Air นะครับเป็นแบบปรับแบบ manual นะครับการปรับแบบ manual ก็ถือว่าก็ใช้งานได้โอเคนะครับผมบางคนก็จะชอบแบบออโต้เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรสำหรับในความรู้สึกส่วนตัวของเรานะฮะก็ถือว่า พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้สภาพดีเลยแหละนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อยู่แล้วนะครับตัวเบาะผ้าสังเกตเลยนะครับภายในของตัวรถเนี่ยเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีนะครับพวกไฟในเก๋งอย่างเงี้ยครับก็ติดปกติเลยนะครับก็ถือว่าด้านในของตัวรถเนี่ยไม่มีการเจิมนะครับปรับเจิมแบบร่องรอยอักขระแบบนั้นไม่มีนะฮะบางคนก็จะมีอ๋อมีนะครับมีแต่ว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับก็มีแบบว่านิดหน่อยนะครับร่องรอยการเจิมแป้งนะครับสำหรับคันนี้กระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับรีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ 0992029994 แอดไลน์มาได้เลยนะครับในส่วนของห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้สวยเดิมสภาพดีนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับนะฮะสำหรับคันนี้นี่คือภายในของตัวรถนะครับใครที่สนใจอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักไลน์หาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวฟิวจะส่งรูปภาพให้ชมกับคันนี้นะครับกับ Toyota Yaris นะครับเครื่องยนต์ 1.2 สำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับกับ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 นะครับตัวเริ่มต้นปี 2019 นะครับเกียร์ออโต้ราคาพิเศษ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะครับกับโปรโมชั่นดีๆต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้นะครับใครที่ออกรถมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรามีโปรโมชั่นออกรถ0 บาทแล้วก็ แถมในส่วนของประกันภัยให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บางท่านที่บอกว่าต้องการรับรถแบบ0 บาทก็ได้เหมือนกันใครที่ต้องการเงื่อนไขไหนนะครับแจ้งฟิลได้เลยนะครับออกรถง่ายได้ทุกเงื่อนไขสำหรับที่นี่นะครับใครที่สนใจรีบโทรมานะครับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ